สวัสดีมิตรรักแฟนบีทุกๆท่านนะครับผมวันนี้ก็ตามปกคลิปตามคลิปเลยนะ ก็คือวันนี้เราจะมาทำการเล่นมุเงสึกันนะว่าปัจจุบันเนี่ยมันดีหรือเปล่านะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมอ่ะไม่ค่อยได้เอามุเงสึลงทีมหลักสักเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ลองเอาลงมา 2-3 วันแล้วผมว่ามันก็ ulti ค่อนข้างแรงอยู่เหมือนกันนะ ถึงเราจะอัพไม่สุดขนาดนั้น โอเค ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากสปอนเซอร์แล้วด้วยนะครับผม Stella Gold Plus นะเพจเติมเกมราคาถูกนะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวจะมาทำการดูก่อนว่ามุเงสึของเราใส่อะไรบ้างแล้วก็อัพอะไรประมาณไหนละแต่ว่าก่อนอื่นเลยก็คือตอนนี้ท่านผู้นำไอเซนเรากรอบตันไปที่เรียบร้อยแล้ว เลเวล 99 กรอบขั้นสุดท้ายแล้วต่อไปก็จะเหลืออุปกรณ์ก็น่าจะอีก เดี๋ยวดูก่อนมันเลเวล 99 อีกเยอะไหม ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะน่าจะอีกหลายวันอยู่แล้วก็อัพดาวนี่ก็เดี๋ยวต้องอัพให้สุดแล้วก็เหลืออันนี้เสื้อปลุกตื่นอีกก็จะพร้อมทำรีวิวในทางด้านของไอเซนของ ID เราเองนะแต่ว่าแค่6ดาวแล้วก็อาจจะไม่สุดเลยมากแต่ว่าพลังโจมตีผมว่าไอเซนพลังโจมตีมันค่อนข้างเยอะเนี่ย 250,000 เลยนะ 250,000 แล้วดูมุเงสึก็ 250,000 กว่าๆทั้งที่อุปกรณ์เลเวลตันแล้วก็ดาวก็3ดาวแดงหมดถือว่าผมว่าถ้า เขาเรียกอะไรนะไอเซนผีเสื้อถ้าอัพสุดเท่ามุเงสึแล้วผมว่าไอเซนผีเสื้อน่าจะ status damage น่าจะแรงกว่าโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ เอามุเงสึไปตะลุย arena กัน มาเดี๋ยวเราดูคร่าวๆก่อนนะตอนนี้มุเงสึพลังอยู่ที่ 203,000 พลังโจมตี 250,000 เลือด 40,000 ไม่ใช่เลือด 40,000 ป้องกัน 40,000 เลือด 1,300,000 กว่าๆเกือบ 1,400,000 รุนแดง 6 เม็ดของสายตัวมันเองนะ6 เม็ดตรงๆเลย 24% กรอบอุปกรณ์ทุกอย่างอัพตันตามนี้ดู skill level 99 โซใส่เป็นโซแคนดี้กับโซฮาริเบลนี่เลยประมาณนี้เลยโอเคมา วันนี้เราจะทำการเอามันไปตี arena กัน แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าอันนี้ก็น่าจะตีได้อยู่นะเดี๋ยวค่อยไปตีโอเคมานี่ก่อน กดออกกดออกโอเคมาเดี๋ยวเรามาตีกันตอนนี้ทีมที่ใช้อยู่ก็จะใช้เป็นทีมประมาณนี้ที่เราจะเอาไว้ test วันนี้นี่จะเป็นประมาณนี้ ส่วนมากแล้วที่ผมเห็นก็คือ มันจะปาดตายบ้างไม่ตายบ้างแล้วแต่ถ้าสมมติบางคนมี เนมฮาโลวีนกับมีเนมฮาโลวีนกับเนลคริสต์มาสอย่างเงี้ย มันจะมีโอกาสปาดตายค่อนข้างน้อยส่วนมากจะไม่ค่อยตายเท่าไหร่มาเดี๋ยวจะตีกัน arena วันนี้เราตีใครไปแล้วครั้งหนึ่งมา วันนี้ตีใครก็ไม่รู้นะไปครั้งหนึ่งละโอเคมาเดี๋ยวเราตอนนี้อยู่อันดับ40ไกลจังว่ามาเรีย arena เมื่อวานนะโอเควันนี้เราเอานี้แต่ว่าต้องเอาอันนี้ออกโอเคเอาสลับไปอย่างนี้มันจะได้เห็น damage อันนี้คือหอเราใช้เป็นหอเต่านะ damage เลยแบบอาจจะไม่สุดมากถ้าให้สุดจริงๆผมว่ามันต้องใช้เป็นหอมังกรบวกหอเสือธรรมดาน่าจะสุด damage น่าจะได้เยอะกว่า โอเคอันนี้ดูเคลียร์ buff ไปก่อน อันนี้ลูเคลียร์ buff พลังโจมตีมันขึ้นให้กับเบียคุยะเพราะเบียคุยะพลังโจมตีสูงกว่า โอ้ตายหมดเลยมั้ยนี่ ถือว่าดูไปขำๆแล้วกันนะ เดี๋ยวสึกจริงๆต้องไปตีกับ top serv อันนี้คือแบบเอาไปขำๆก่อนโอ้ติดบล็อกโดนไป 1,300,000 มาโอเค ตาย ถ้าไม่ติดบล็อกเมื่อกี้น่าจะ 2-3 ล้านอยู่นะ โอเค มา ต่อไป โอ้ไมกุเนตนี่ขอกดข้ามนะ ตีมันไม่ชนะ ไม่ใช่ตีไม่ชนะหรอก ถ้าความเร็วผมเยอะกว่าผมก็ชนะ นี่ความเร็วผมน้อยกว่า เลยไม่ชนะ แค่นั้นเลย ทีมนี้ จะอยู่รอดจนถึงมุงเงสึปะเนี่ย เพนโทเอ็กใช่ไหม ไม่รู้อ่านถูกอ่านผิดนะ เพนโทเอ็ก โอเค ไว้จิโกะปาดเข้าไป โอเค เหลือ6ตัวอยู่มา เกสกะเทชูด ปาดเข้าไป 12 ล้าน เอาจริงๆนะปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟเราเนี่ยผมว่าไม่มีตัวละครไหนที่เลือดถึง3ล้านเลยด้วยซ้ำ แล้วแบบว่าอาจจะเห็นว่ามัน damage อาจจะเบานะ 12 ล้าน แต่ต้องลองคิดดูว่า 12 ล้านเนี่ยมันหารแค่2นะ ถ้าแบบบางตัวที่แบบ ulti หมู่โดนทีแบบ20 ล้านอย่างเงี้ย 20 ล้านเอามาหาร6 damage มันอยู่ที่ประมาณตัวละ3ล้านกว่าๆแต่มุงเอสึอย่างเมื่อกี้ปาดใช่ไหม12 ล้านโดนตัวละ 6 M ต้องเทียบอย่างนี้นะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าพี่ทำไมมันโดนแค่12 ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องเข้าใจด้วยว่ามันหาร2นะ ไม่ได้แบบโดน6ตัวต้องหาร6อะไรอย่างนั้น โอเคมานี่โอ้ my goodness อีกแล้ว โอเคเอาคนนี้ อันนี้น่าจะพอติดอันดับ top อยู่นะ top 10 top 20 ประมาณนี้แหละ ชื่ออะไรเซน ชินเซนไม่รู้มันอ่านว่าอะไรนะ เซน ซิน อะไรสักอย่างไม่รู้อะ ช่างมันเถอะ ตีไป แล้วเนี่ยลูเคียมัน buff ให้กับ เบียคุยะนะ มันไม่ได้ buff ให้กับ มุงเอสึเพราะเบียคุยะมันมี passive เมื่อลงสนามใช่ไหมมันจะเพิ่มพลังโจมตีตัวเองขึ้น ปาดเข้าไป นี่ 13 ล้าน แรงๆไปเลย ulti เข้าไป ป้าบ 9 ล้านเห็นไหม4ตัว 9 ล้าน อย่างว่าเบียคุยะมัน stack ยังไม่เต็มด้วย ถ้าจะวัดกันจริงอ่ะเบียคุยะต้อง full stack ก่อน full damage อ่ะ ไม่แปลกใจเลยทำไมมันถึงอยู่แค่ระดับ meta นะ กว่าจะเก็บได้เนี่ยมันช้ามาก ตีเข้าไป อ๋อ นี่มันติดกระหนนะมันเลยไปตีตัวหลัง โอเคงั้นกดข้ามไปได้เลย ไม่มีอะไร แล้วก็เดี๋ยวรอ ไอเซน up ปัจจุบันก่อน แล้วเดี๋ยวจะมาทำการรีวิวไอเซนแบบ full ของเราบ้างนะ เพราะว่าของ ID ของผมอ่ะมีทุกอย่างเลยที่เราจะทำ combo ไอเซนได้ที่สามารถให้ไอเซน loop ulti ได้ turn หนึ่ง2ครั้งนะ ไม่เหมือน ID คุณเซนคุณเซนนี่ลืมไปเลยไม่มี rune ป้าครบนะ แต่ว่า ID เรานี่ไม่มีปัญหาอยู่ละ โอเคมา อันนี้เจอกับเจอกับเซนนี่หว่า โอเค ulti เข้าไปลูเคีย buff damage มา แล้วก็ไว้จิโกะปาดเข้าไป อันนี้ใส่เป็นโซคีกับโซ โนเอลนะ เวลาตัวไหนติดคีจะโดนลด def โอเค อันนี้ปาดเข้าไป 10 ล้าน เมื่อกี้ยังได้ฮิวจาก เนลคริสต์มาสช่วย นึกตัวชื่อตัวละครอยู่ ได้ฮิวจากเนลคริสต์มาสช่วยเลยไม่ตายนะสำหรับทางด้านของอุนคิโอล่า เอาจริงผมว่า ถ้าจะแบบปาดทีเดียวตายได้มันก็ค่อนข้างยากนะ มันมีการตายยิ่งทีมมีแบบ มีเนลคริสต์มาสมีเนมฮาโลวีนอย่างเงี้ยโอกาสที่แบบจะปาดทีเดียวตายอ่ะมันค่อนข้างยากมาก แต่ถ้าใครที่แบบเล่นทีมความเร็วอย่างเงี้ย อีกฝั่งเล่นทีมความเร็วหรือว่าเราเล่นทีมความเร็ว ผมยังไม่ชัวร์นะว่าถ้าสมมติเราเอาเป็นทีม damage pure ๆเลยอ่ะ แบบ boost damage build damage ให้มุงเงสึเลยอ่ะมัน จะตายหรือเปล่า แต่ว่าก็เคยทำสักพักใหญ่ๆแล้วนะสำหรับมุงเงสึ เพราะเห็นช่วงนี้มีคนเขาก็ถามมานะว่ามุงเงสึเนี่ยมัน เห็นในเพจไม่ใช่เห็นในเพจเห็นในกลุ่มว่าปั้นแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่า ผมว่ายังไงมันก็คุ้มนะจริงๆคุ้มเลยแหละ มัน ulti แรงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะพยายามตีหลายๆคนแล้วกัน คนนี้ไม่ได้ตี เอ้ย เดี๋ยวนะมันมีคินโทกินี่หว่า ตีคินโทกิก่อน โอเค คินโทกิจะมีป้าเลสึ เวลาทีมไหนที่มันลงแล้วมันเอาป้าเลสึมาเนี่ย ผมแพ้ทางมาก ผมจะตีแพ้บ่อยมาก เพราะป้าเลสึเวลามันตายแล้วไอ้พวกเนี้ยมันจะใส่เป็นทางด้านของโซกันจู เวลาป้าเลสึตายแถวหลังมันจะได้ damage ก็ได้ ได้อัตรา damage อัตราลด damage แล้วก็แถวหลังเราจะโดนลด damage เข้าไปด้วย มาลองดูกัน เกสกะเทโช ปาดเข้าไป ไอ้โดนแถวล่าง ตายไปตัวหนึ่ง แต่ว่าเมื่อกี้อุนคิวล่าไม่ติดขีนะ ปั๊บ โอเค ตีเข้าไป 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 อย่าลืมนะ อย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า ต่อให้เราคี 100% ก็ใช่ว่าเราจะตีติดคี 100% นะ เพราะว่าอีกฝั่งมันมีทางด้านของอัตราต้านคีกันอยู่ด้วยนะ ไม่แน่ใจว่ามันหักล้างกันโดยตรงหรือเปล่า ถ้าสมมติเราคี 100% คู่ต่อสู้อัตราต้านคี 30 อัตราคีเราจะเหลือ 70% อย่างนี้หรือเปล่า หรือว่ามันคิดคำนวณแบบไหน อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่ชัวร์ แต่นั่นแหละ ผมอย่างที่ผมบอก แล้วก็อัตราบล็อกเหมือนกันนะ ศัตรูมันจะมีอัตราทะลวง อัตราทะลวงก็คือโอกาสในการเจาะบล็อก เพราะฉะนั้นแล้วต่อให้เราอัตราบล็อก 70-80% น่ะ แต่ถ้าสมมติศัตรูอัตราเจาะบล็อกเยอะ มันก็ เหมือนเดิม มันก็มีโอกาสไม่ติดเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้โดนแบบ damage จัดจ้านมาก อย่างที่บอกไปว่าทีมฝั่งตรงข้ามมันมีทางด้านของป้าเลสึนะ เวลาตายนี่คือแบบทีมหลัง ตัวหลังอะได้ damage เยอะมาก ถ้าจำไม่ผิดเลเวล 99 น่าอยู่ที่50 หรือ 60% น่ะ อัตรา damage อัตราลด damage ที่แถวหลังได้รับอะ คือแบบเยอะมาก เวลาเจออย่างเงี้ยผมแพ้บ่อยมาก รอบนี้ก็น่าจะแพ้บ้างเนี่ย ไม่น่าจะชนะ ปั๊บปั๊บเข้าไป เป็นตัวแก้ทางชั้นดีเลยอะป้าเลสึ ตายปุ๊บทีมเรากระจอกขึ้นเลยอะ ตีเข้าไป ฟันเข้าไป ปั๊บ อันติเข้ามา นี่ full buff full buff พอดี เอ๊ะติดแช่แข็งด้วยเวรกรรม อุ้ยเกือบตาย เนลม้า ที่จริงเนลม้าก็ลงทีมหลักได้นะ แต่อย่างว่าเลยเนาะ ตัวมันมาใหม่มาเรื่อยๆนะ ตัวใหม่ๆส่วนมากมันก็จะเก่งกว่า แต่จริงๆเนลม้าผมว่ามันก็เก่งนะ เล่น meta ปัจจุบันเนี่ยถือว่าแรงอยู่เหมือนกัน คิดใบตัวหนึ่ง ครับ โอเค ไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ เมื่อวานตีแพ้ไปครั้งหนึ่งมั้ง ตีมัน2ครั้ง ชนะครั้งหนึ่งแพ้ครั้งหนึ่ง มา ดาบผนึกแห่งแสง ไม่รู้มันชื่อท่าอะไรนะจำไม่ได้ โอเค เบียร์โคยะมา ตอนนี้คือ full buff แล้วนะ 6 stack เต็ม โอ้ยแรงอยู่ ถือว่าแรงอยู่ ครับ ตีเข้าไป โอเค มา ตอนนี้ buff ป้าและสื่อมันน่าจะหมดแล้วนะ เพราะถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะตาย turn แรก น่าจะหมดแล้วแหละ หมดตั้งแต่ turn ที่แล้วละ ปั๊บเข้าไป อุนเคียวล่า อันนี้ถ้าจะไม่ผิดใส่เป็นโซ ไอเซน โป่ง4ล้าน มันตีกันนานยังวะ ตายไหม โอเค ตายไปอีกหนึ่ง ทีมเรามันได้ฮิวด้วยนะ เนลคริสต์มาสผมจะใส่เป็นโซของอุคิทาเกะ ตีกันปกติ4ครั้งแล้วจะฮิว เนลคริสต์มาส แล้วก็ทางด้านของเนมฮาโลวีนใส่เป็นโซอิโนเอะตี3ครั้งแล้วจะฮิวตัวที่เลือดน้อยที่สุด ตายไหมเนี่ย โอเค ตายนะ น่าจะแพ้นะ ไม่น่าชนะหรอก นั่นไง แพ้ แพ้ทางด้านของป้าเลสึนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตีมันมาก ตีเซนอีกรอบนึงแล้วกัน เอ้ย เดี๋ยวนะ เซนเราตีไปแล้ว ไอ้2คนนี้ ชื่อจีน โอเค นี่น่าจะยังไม่ได้ตีนะ มาลองคนนี้ โอ้ คนนี้ก็มีแนวหน้า3ตัวเหมือนกัน เอาจริงๆถ้าใครไม่มี เมื่อกี้มันใช้ตัวอะไรวะ แนวหน้า3ตัว นั่นแหละ สามารถเอาเป็นป้าและเสือ อัพเลเวลให้ตัน หรือว่า 90 99 อะไรพวกเนี้ยมาได้นะ ไม่จำเป็นต้องอัพกรอบอะไรเยอะก็ได้ เอาแค่ อัพเลเวลให้ตัน แล้วก็อัพ passive ให้ตัน 99 แค่นั้นพอ แล้วก็ใส่โซกันจู ผมว่ามันเอามาเล่นแทนตัวอื่นได้ เนี่ย 9 ล้านโดนไปดิ หนักๆเข้าไป ป๊าบเขาให้ 9 ล้านใช่ไหม มุงเงสึ ulti 9 ล้าน2ตัวหาร2ก็ประมาณ4 ล้าน 5เมื่อกี้มัน9 ล้าน 3ใช่ไหมประมาณ4 ล้าน 6กว่าเบียวคุยะ ulti 6ตัว ไม่ถึง6ตัวด้วยซ้ำน่าจะแค่4ตัวไอ้5ตัว5ตัว5ตัว9 ล้านก็จะตกตัวละประมาณไม่ถึง2 ล้านด้วยซ้ำโอเคไปต่อนี่พิษยังไม่ได้ตีโอเคจัดไป อันนี้เล่นเป็นทีม damage มั้ง อันนี้เป็นค่อนข้างเป็นทีม damage หน่อย ไม่ค่อนข้างอ่ะมันเล่นเป็นทีม damage เลยเนี่ย เพราะมันมีตัวหอเต่ากับหอหงแค่อย่างละตัวที่เหลือเป็นหอเสือกับหอมังกร แต่ไม่แน่ใจมันเล่น buff หออะไร ปาดเข้าไป11 ล้าน แล้วก็ ulti เข้าไป ป้าบ8 ล้าน นี่ก็ชิวๆไป ปั๊บ ฟัน ฟัน น่าจะเหลือใครวะยังไม่ได้ตีอันดับ top เหลือคุณจินแต่คุณจินไม่รู้อยู่อันดับเท่าไหร่เหมือนกันนะตอนนี้ตีไปกี่ครั้งละ อีก2ครั้งมาอีก2ครั้งคนนี้น่าจะยังไม่ได้ตีนะถ้าจำไม่ผิด ลองดู ชื่ออะไรวะ เอเลนอร์เหรอใช่ไหมมันอ่านว่าอะไรอีเลนอร์ อีลีนอร์ นั่นแหละมันจะ <laughs> ชื่อพวกนี้มันเขาไม่ใช่คนไทยกันไงเวลาอ่านมันก็จะยากหน่อย ภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยแข็งแรงด้วยโอเคปาดเข้าไปจังหวะนี้13 ล้านครับหาย2ไป เอาจริงถ้าเจอกับทีมที่แบบไม่มีพวกกันตายอย่างเงี้ยคือแบบสบายมากปาดทีหายปาดทีหายอ่ะ หมาเห่าอีกแก โอเค อีกอันนึงเดี๋ยว ตีคุณเซนละกันนะเพราะคุณเซนนี่แต้มน่าจะค่อนข้างเยอะอยู่ ปกติผมจะตีคนที่แบบว่าอยู่อันดับใกล้เคียงกันคนที่แบบอันดับท้ายๆผมจะไม่ค่อยตีส่วนมากหน้าก็จะเจอแต่แบบหน้าเดิมๆนะนิพิษ มาร์ทคินโทกิคุณจินเซนลาดโฮป เนี่ยประมาณ5คนเนี่ยหลักๆแล้วก็มีคนอื่นอีกนี่หน่อยอะไร แล้วก็อะไรประมาณเนี้ยมันจะมีอยู่แค่ประมาณนี้แหละเพราะว่าผมตีไอโอไมกุเนตไม่ชนะนะ คุณเซนนี่สุดจริงอันนี้คือเลเวลกันแค่91เองมั้งถ้าจะไม่ผิด ถ้าเลเวล99อัพกรอบตัน อัพอาวุธตันเนี่ยผมว่าน่ากลัวมาก ปั๊บปั๊บ ไม่นานหรอกนะผมว่าถ้าเลเวลตันเมื่อไหร่นั่นแหละน่าจะทันผมแน่นอนอ่ะดูดิความเร็วคือแบบ 19,000 กว่าๆแล้วอ่ะ ห่างกันแค่ 3,000 เอง 4,000 ป่าวะไม่ใช่ 3,000 น่าจะแค่4น่าจะ 4,000 นะ 4,000 4,200 4,300 4,200 กว่าๆหรือ 4,300 นั่นแหละจานประมาณนั่นแหละ นี่ดูมุเงสึครับ เกสกะเทนชู ดูดิ6 ล้านน่ะ คือแบบแรงมาก ถ้าไม่มีการตายเนี่ยตายคู่เลยเนี่ย6 ล้านเฉลี่ยตัวละ3 ล้านถ้าไม่มีการตายนี่เอาไม่อยู่นะถ้าไม่มีฮิวอ่ะเอาไม่อยู่ถ้าไม่มีฮิวไม่มีการตายของเนมฮาโลวีน คือแบบยังไงก็ตาย โคตรแรง ตัวตึงเลยตัวตึงเซิร์ฟ6อ่ะ800,000เบาจัดเลย มา ปั๊บปั๊บเข้าไป แล้วก็ไว้จิโกะ ปาดเข้าไปโอ้โหไม่ติดขี้เลย1.6 ล้าน โอเคมุงเงียสื่อฝั่งนั้นยังติด ซีซีอยู่ ปั๊บปั๊บพอเราหนไปหนึ่งที โอเคเบียคุยะฟูบัฟ
どうだ、すごかろう。
แต่ก็ตีไม่ตายอยู่ดีอะ ตัวต่อไปชิรายุกิตอนนี้ผมคิดอยู่ว่าตัวละครใหม่ๆอ่ะผมจะอย่างชิรายุกิใช่ไหมผมจะเอา6ดาวหรือ7ดาวดีถ้า7ดาวอ่ะเราอาจจะทำ6ดาวอีกตัวหนึ่งไม่ได้แต่ถ้าสมมุติเราเอา6ดาวเราสามารถทำได้2ตัว สามารถทำ6ดาวได้2ตัวแต่ถ้า7ดาวเราได้แค่ชิรายุกิตัวเดียว ผมยังไม่ชัวร์นะผมจะเอายังไงเดี๋ยวต้องรอมันมาอีกทีนึงก่อนแล้วกันยังมีเวลาตัดสินใจอยู่ เพราะยังไงมันไม่ได้เข้าเสานี้อยู่แล้วมันเข้าเป็นอีก เสา อีก3อาทิตย์มั้ง 3-4 อาทิตย์นี่แหละเพราะถ้าจำไม่ผิดเสาร์นี้น่าจะเป็นตู้อาวุธแล้วก็ผัดไปอีก2อาทิตย์ถึงชิรายุกิจะเข้า ตอนนี้ต้องคิดอยู่ว่าจะเอา6หรือ7ดาวดีนะ โอเค อันนี้เรียบร้อยรางวัล ตอนนี้อยู่อันดับ1อะไรก็ประมาณนี้เนี่ยเศษแดงมีอยู่424ก็หาไปเรื่อยนี่อันนี้คืออันที่ มีคนถามมาว่ากล่อง UR เลือก UR คืออันไหนพี่ก็คือกล่องอันนี้การได้มาก็คือนี่สุ่ม อันนี้วันละ200หยกมันจะมีโอกาสได้นี้บางคนก็ได้ก่อนบางคนก็ได้การันตีเวลามันถึง 30/30 แล้วก็คือวันถัดไปถึงจะได้เกลือสุดๆเลยก็คือ31ครั้งนั่นเองนะส่วนตัวผมอ่ะ อันเนี้ยมัน6มันถือว่าเป็น6อันใช่ไหม6อันผมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมได้31อ่ะประมาณ 3-4 อันได้ จะมีแค่ประมาณ2อันหรือ3อันนี่แหละที่ได้ก่อน31แล้วตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ใช้มีอยู่180กล่อง ก็คิดอยู่เดี๋ยวรอในอนาคตก่อนแล้วกันถ้ามีตัวใหม่ๆ หรือว่าตัวที่มันจะเอาเข้ามาเนี่ยผมค่อยทำเพราะส่วนตัวแล้วผมว่าผมอยากทำ6ดาวตัวหลักทุกตัว เพราะว่าเวลาทำ6ดาวแล้วมันจะได้เป็นทางด้านของอัตราลด damage มันจะทำให้ทีมเราถึกขึ้นใน arena การสู้คนอื่นอย่างเงี้ย มันจะมีผลดีมากๆอย่างเนี้ยเพิ่มขึ้นอีก 11% ถึกขึ้นอีก 11% นี่คือเยอะมากๆแต่ว่านั่นแหละ เนื่องจากเราต้องเก็บเศษแดงด้วยเราก็เลยไม่มีปัญญามา ใช้อัพทุกตัวขนาดนั้น โอเค ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวันนี้นะ ก็ก่อนจากกันก็ฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยนะครับผม Stella Gold Plus นะ เติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Stella Gold Plus เท่านั้นนะครับผม โอเค ก็ใครดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปได้ ส่วนใครว่างสามารถไปดูคลิปเก่าๆได้ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ทางซ้าย playlist ไว้ทางขวาแล้วกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมถึงตอนนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม